ให้อภัยแล้วนะ
เราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
โอ้ยก็เป็นเป็นห่วงครูตี๋ตั้งแต่มีเรื่องว่าตั้งแต่ว่า
สวัสดีครับอันนี้ก็มีครูตี๋นะครับ มีครูตี๋นะครับมาเลี้ยง ข้าวปุ้นนะครับ ขนมจีนนะครับนี่นะครับ เต็มถ้วยเลยครับลุงหว่างเอา แล้วก็ครูตี๋ก็มาทำกับข้าวอยู่ที่ บ้านแมงทับพลูนะครับห้องครัวนะครับ ห้องครัวแมงทับพลู
ติดต่อกับพอลี่ตลอดนะแล้วก็ครูตี๋ก็ติดต่อด้วย
นี่ครับก็ ทำกับข้าวอยู่นะครับครูตี๋นะครับ
แต่งข่อยกับยันมาตัว มาตัวอันคุณครูเนาะพอก็ที่ว่าดักไว้ตลอดว่าอย่าเห็นให้ครูตี๋เสียใจเรา
แล้วเอาแล้วบอกเรา
แล้ว อืม ตอนนี้บ่มาได้หึงเนาะเนาะเอ้ย
เมียสุดยอดเรื่องคือเมียเป็นเมียสุดยอด
อ้าวหันก่อน
ถ้าผมแต่งอยู่เนาะ
ทาง
เลือกคักกันได้เมียเลือกคักเลย
ทีนี้น่ะต้องต้องคิดดีๆทีนี้น่ะ
เวลาเราเวลาเราล้มมาใครอยู่เคียงข้างเรา
คนนะคะ
เนาะ
โอ้ยผู้เดียวมามามาเขามาหลายๆคนไลค์ให้น้ำเด้อจ้าคนหลายคือยอดไลค์โอ้สวัสดีห้าร้อยท่านนะคะ
นี่จังหวะ
เมื่อวานเลยเหลืองเลย
ผมเหรอ
ไลฟ์สดบอก
ขนมจีนบ้านหน้าบ้านลุงพลเด้อขนมจีนเด้อพยาขนมจีน น้ำยาตีน
สาวบอกสาวบอกสงสารคุณตี พี่ต้อย
เดี๋ยวจะไปหาแม่ผู้ใหญ่แล้วจะไปหาคนอยู่
ยันมาเธอเดียวแล้วเลยน้องขันเบาหลายเนาะบอกสาวบอกเด้อสาวบอกอะไรเดี๋ยว
บอกบอกคุณต้อยไปกินขนมจีนหน้าบ้านลุงพลเด้อคุณตีจัดให้แล้ว
พี่สลาจะมากรอบประเด็นเด้อ
แม่งทับปู่
ไปที่ว่าเบาเดี๋ยวเดี๋ยวอด รอบหน้าเดี๋ยวไม่มา
ผมไม่เคยอกหักเลย ผมไม่เคยผมไม่เคยอกหัก
ก็เพราะว่าแม่บ้านน่ะเขาจริงใจไงพี่ครูตี๋ก็เลยไม่เคยอกหักไงใช่ไหม
นึกว่ารอลงอาญา
โอ้โห
นะนะเข้าใจนะ
ขอบคุณมากนะครูตี๋นะครับ
ใช้คำใช้คำนี้เลยรอลงอาญา
รอลงอาญาก่อน
ด้วยนะครับโทษจำนะให้รอลงอาญาไว้ก่อน
แม่ออฟรออยู่ว่าเดี๋ยวกินเชื้อจูก่อนเชื้อจูก่อน สวัสดีห้าร้อยสิบหกท่านนะคะ ยอดไลค์ขึ้นหน่อยแท้บัดนี้แปดร้อยนึงอันนั้นอันนั้นหนึ่งพันไลค์ค่ะ
ค้างอยู่นะครับ
กุฏิอกหักเพราะรักเมีย
ไฟนี้นะครับมันร้อนแล้วนะครับ
นี่ต้อง ต้องขอบคุณพี่อิสระนะคุณตีรู้ไหมเพราะว่าไม่มีใครกล้ามาแฉเหมือนพี่อิสระนะเพราะว่าหลักฐานไม่แน่นเหมือนพี่อิสระ
ผมก็กำลังหาเหมือนกันนะหลักฐานเดี๋ยวเพื่ออิสระเจอก่อนผมก็ผมก็กำลังหา
หนูก็สืบเหมือนกันนะแต่หนูไม่ไม่มีความสามารถเท่าพี่อิสระนะพี่แบบอิสระนี่
เราเข้าไม่ถึงเนาะ
เก่งมาก
ขนาดพี่แดงเข้าไม่ถึงเลย
ผมสืบมาสองที่ก่อน
ผมไปสืบแล้วผมไปสืบมาแล้ว
สืบแล้วไม่เจอ
เจอเป็นอ่าเป็นรูปเหมือนเหมือนไปอยู่ใน อ่าในในอะไรสักอย่างคือมีแต่ข้าราชการทั้งนั้นเลย
อ๋อก็เขาชี้ไปทางนั้นนี่เขาจะให้เป็นข้าราชการ
ส่งรูปมาให้เรามีแต่หัวหายทุกทีเนาะพี่แดงมีหัว
นะคะ
โอ้โหวันนี้ทำเยอะเป็นพิเศษนะครับ
คนมีมีหัวคนไร้เงาบอกคนไร้หัว
ผมว่าโอ้ยถึงคาดนะบอนะครับ
คนเก็บฟืนอย่าเด้อคนเก็บฟืนเจอไปเยอะหนักนะ
คนเก็บปืนนะบอก
เออนาหมดไปเทวหนึ่งนะ
หมดนาไปละสวนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เฉพาะบอกเขามาดันนะคนเก็บปืน
นาเป็นแปลงหนึ่ง
คนเก็บฟืนไม่รู้ไปเจออีท่าไหนหมดเป็นแส
พี่เล่ พี่เล่โดนไปห้าหมื่นพี่เล่
นนะคะ
คนคุยกันเด้
เออหนูก็ว่าอยู่ช่วงนั้นเห็นไปไปปรึกษาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับอะไรแหละไอ้พวกไอ้อะไรนะ พวก YouTube พวกอะไรอย่างนี้เนาะพวกไอไอทีไอทีเนาะ
เรื่องอะไรที
เออ เห็นเห็นเห็นปรึกษากันแต่ว่าอ่าหนูไม่มีอ่าไม่มีไลน์ของคนเก็บฟืนเนาะก็เลยไม่ได้คุย
อ้าวพี่แดง
พอรู้อีกทีนะ
มามามาป๋ามาพอดีวันนี้ผมผมมาวันนี้ก็จะมา
คนเก็บฟืนนะ
เห็นว่าปังปริเย่
รวมมิตรเลยวันนี้
ฮะ
ครับพี่
เห็นว่าปังปริเย่เลย
คืออะไรอ่ะ
ได้คลิปมาเนี่ยหน้าศาลผมดูอยู่
ทำให้ต้นไม้กิน
ครับผม
จูได้จูได้ครับจูได้ครับ
หนีไปได้ยังไง
ก็คุยกับ
ไม่ชวน
ฟังเลยนะพี่มานาทิ้งเลยนะ
ว่าจะมาวันเสาร์กูตี
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เลื่อนนะครับ
ทิ้งเลยไปเอาคนเดียวเลย
คนดักมาวันเสาร์คนคนจะดัก
โอ้ถ้าพูดทำอะไรเนี่ย
จูครับจูจูจูได้ครับจูได้ครับ
เอาคุณตีสบายดีนะครับผม
โอเค
ไม่ได้เจอกันนาน
เดี๋ยวร้องเพลงกี่เดือนกลางวันเลยเพลงกลางวันโจ้มาแล้วโจ้มันญี่ปุ่น
นี่ละครู ตีในตำนานล่ะ
คุณตีตั้งนาน
ในตำนาน
เออเออ
ลืมเอาของมาให้โจ้ก่อน
ข้าวกินกันนะครับ
ลืมเอาของขึ้นมาใหม่มาให้โจ้
ตั้งตั้มตั้งแต่
มาถึงก็โชว์ฝีมืออะไรวันนี้นะครับ
จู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 ได้ครับจูได้ครับจูได้ครับจูได้
จูเลยบ่ดิ
จูได้ครับจูเลยว่าไป
โอ้ทั้งจุทั้งต่อย
เดี๋ยวนี่ช่างตั้มซอยเนื้อนี่ผมกับเมย์
อ๋อชิมมาให้ชิมเลย
อร่อยชิมไปเลย
ถ้าไปพอดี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 
แล้วนั่น
หมอไม่หมอไม่ให้คลำเหรอพี่มานา
ผมยังใส่ตรงนี้
หมอให้คลำหรือเปล่าไม่ให้คลำเนาะ
ไม่ใช่
รสชาติ
พอดีแล้ว
เสริมแคลเซียมด้วยเนาะ
พอดีแล้ว
ผมยังใส่ยัง
มันมันจุแบบพอดีเลยรสชาติออกมาพอดีนัว
นัวๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวถ้าใส่อีกจะมันจะขมนะ
พอดีเนาะ
โอ้โหก็ทำก้อยนะกูตีก็ซอยเนื้อนะครับตอนนี้
ตีก็ซอยเนื้อ
ติดยังเตาแก๊สติดยังขึ้นสมอง
ดีแล้ว
ให้มันเดี๋ยวมันร้อนไป
ติดนะครับติดเลยให้แอดลี่
พี่แดงมันขึ้นไรอ่ะ
ครูตีแสดง
อยากได้ยอดซับขึ้นอ่ะ
ยอดซับยังไงอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนก็เหลือง
ถึงคนช่วงนี้รู้สึกว่าสายเหลืองใช่ไหม
พายเหลืองเลย
ขึ้นได้ทุกทีเหลืองตลอด
เหลืองตลอดเลยเพิ่งมาลงได้เมื่อแก้ได้เมื่อเช้าเลยนะ
จบเลยนะถ้าเหลืองจบเลย
กุฏินัดช่างตั้มพรุ่งนี้นะครับเตมาก่อนกำหนด
เออนั่นแหละเห็นบอกว่าเห็นบอกว่าวันเสาร์จะมา
เราจะมาวันเสาร์บนวัน
ไปวน
โอ้
พรุ่งนี้ก็มีธุระ
เอารถรถเปลี่ยนให้ลูกเอารถแม่ไปให้ลูก
ไปอยู่ข้างๆหน่อย
นี่เนาะครูตีเนาะ
หน้ากุก
โชว์ฝีมือก้อยนะครับทุกคน ก้อย
ก้อยก้อยนี่ก้อยแมง
ก้อยแมงนะฮะก้อยแมงนะ
โอเคยัง
จุคูตีนะครับ
พี่หันหน้าให้หนูหน่อย หนึ่งสอง
โอ้โหเป็นไง
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกเลยนะครับ
เป็นที่ระ
เป็นที่ระทึกนะคะ
เป็นที่ระทึกโอ้โห
หายไปนาน
ถ่ายไป
แล้วหลังกล้องเลยผมนะ
โอ้ยสวัสดีห้าร้อยสามสิบห้าท่านนะคะ
เดี๋ยว จะเชิญ
ขอบพระคุณหนึ่งพันห้าไลค์ค่ะ
อันนี้เกลือเก้าเลยนักร้องนำกันได้เลยนักร้องวงเดียวกัน
วงเดียวกันนะ
เพราะนั้นผมกลับไม่ได้เลยกลับไปนอนอยู่ข้างวัด
โอ้บอกว่านอนกับพี่แดงก่อนพี่เข้ากับ
ทางตั้มมันจะเศร้าอย่างกัน เศร้าตัวไปเรื่องตั้ม
ซื้อมาให้กินแล้วยังมาทำให้กินอีกนะคะพี่น้องเอ้ยเบื้องในความความมันใจดีนะ
ความน่ารัก
ความน่ารักนะคะความน่ารักของผู้ตีนะคะนี่ล่ะ
ครับ
โอ้
จุเจียวเจียวจูได้จูได้ครับ
คุณแม่เมย์สวัสดีค่ะ
ใจเป็นไง
เติมเติม
พี่แดงจู
ล้อมวงล้อมวง
เร็วเร็วผมกินมะขามคั่วดีกว่า
เนื้อเนื้อ
เดี๋ยวข้างคน สุดยอด
รวมป่า
แค่บอกที่มา
รวมป่า
นะครับยอดยอดนะ ก็จะเป็นสูตรนะครับ
อันนี้บอก พี่สละอันนี้เหรอเดี๋ยวหนูจะอ่านนะหนูอ่านให้เขาได้ยินนะ
อ่านเลยอ่านเลยอ่านเลย
เขาบอกว่ารวมป่าสายหื่น นี่มีป่าแดงป่ามะนาว
ป่าป่านะครับ
คุณคุณบอก
โอนไปทั้งหมด
ชื่อชื่อคุณคุณใช่ไหมชื่อเอสเนี่ยคุณคุณใช่ไหม
ล่าสุดเนี่ยกูตีมียังไงอะไรยังไงล่าสุดกับต้นขอบต้นข้าวเนี่ย
ครูตีอยู่โรงเรียน เอ่อเอาไม่บอกนะคะ มันเป็นความลับเนาะ
เป็นความลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกระเทือนกระทบกระเทือนถึงหน้าที่การงานนะคะ เราจะไม่พูดกันนะ โอเค โอเคปะ
เขาให้สอนตอนเช้าครูคนนี้
เป็นครูสอนคณิตศาสตร์นะคะ มีมีคาบสอนแค่
ตอนเช้า
ตอนเช้า
ครูตีก็เบื่อเบื่อข้าวนะครับ ไม่มีข้าวนะครับ
วันเสาร์น้อยนะคะ
เมนูของเราไม่มีข้าวเลย
ครับอาจารย์มา
เต็มเต็มเต็ม
วิธีการคำนวณแกนี่ไม่ต้องถามเลยเนาะ ทางวิทยาศาสตร์ทีเดียว
เต็มเต็มเป็นครั้ง ล้างล้างเต็มเต็ม
ป่าสายหื่น
กูตีก็เป็นสายคณิตเนาะ
สายคณิตในการคำนวณ
เหมือนค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงว่า square root หรือว่าถอดคูณห้า root หกไม่ต้องถาม
ขอโทษครับขอโทษ
เดี๋ยวนี้เซาแม่
ผมลุกวาง
เซาแม่ เดี๋ยวพวกหนูจะอดอีกเด้มาแล้วไม่มาอีกเลยทำไงอ่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนานแล้วนะครับ ที่ไม่ได้กินข้าวด้วยกันเนาะครูตี
แวบใส่แวบ
ก็เป็นโอ้ยสองเดือนแล้วเนาะไม่ได้มาครูตีนะครับ
ครับครูตีเข้ามาทำอาหารให้ทานนะครับตอนนี้
ขนมจีนเนี่ยผมไม่ใช่โจ้กินบอกคุณโจ้
โจโจอิ่มแล้ว
โจ้กินยังขนมจีน
อิ่มแล้วโจ
หน้าบ้านนะครับโอ้กินขนมจีนก้อน
เสียใหญ่น้ำใจงามครูตีนะครับขอบคุณมากนะครับนี่นะครับ ผู้มีแต่ให้ให้ให้นะครับ
โอ้นี่นะยูทูบเบอร์ไม่ทำ
ที่คนนี้
ชวนชวนทำยูทูบเบอร์ว่าหันห้วยนา
ครูตีผู้มีแต่ให้ให้ให้พี่น้องนะครับความน่ารักของครูตีนะครับ
ผม
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม
กดติดตามด้วยนะครับช่องตั้มกกอก
ครับเข้ามันมันอันเดียวหมดหนึ่งรัฐประสง
เดี๋ยวไปซื้อเตาแก๊สเป็นสองหัว
เตาแก๊สต้องใหญ่
ต้องใหญ่เท่าฝาบ้าน
ไม่ไม่เอ่อเวลาทำกับข้าวก็นึ่งข้าวไปได้อะ
ซอยจุนะฮะ
แก๊สต้องเอาถังใหญ่มา
ที่ร้านนั้นที่ร้านนั้นมันไม่มีไง
ออมเพียนะครับของครูตีนะโอ้
เจพอลี่ ตักเลยครับตักเลย
เอาเลยเลยนี่ต้องเอาไฟ
เอาหมอมาตั้งเอาหมอเอาหมอมาตั้งหมอเขามาตั้ง
ต้องเอาไฟนอนไปเรื่อยๆดู
เอาหมอเข้ามาตั้ง
ดูไปเรื่อยๆเอาตั้งไปเรื่อย
เอานั่นที่นึ่งข้าวดิ
โอเคนะกินได้แล้ว ตักตักให้จานให้เจพอลี่เลย
หนึ่งเข่าประโซหนึ่งอยู่ละ
กับพี่แดงพี่แดงก็ไม่กินดิบ
เขาหนึ่งยังเข้า
ยังเลยครับยังไม่ได้ทำ
พี่แดงต้องลองชิมดูมันจะติดใจ
ไม่ลงไลฟ์กันเลยนะครับไลฟ์ไม่ค่อยยาวเลยนะครับ
ทำมาขอค่ายลูกเสือตรงนี้เนาะ
มาอยู่อีสาน
เยี่ยมไลฟ์เปิดที่ให้มาคนนี้เจอเลยนะครับ
ดูดู
น้ำข้าว
จุนี่มันโกหกอ่ะ
เดี๋ยวคุณตีเดี๋ยวผมทำเอง
น้ำหนึ่งข้าว
ซอยจุอันนี้ซอยจุ
รู้ที่จุ
สิบนาทีแล้ว
อันนี้อันนี้ใส่น้ำใส่น้
คนนี้มันเป็นแรกแล้วที่เจอมันมาอยู่ตรง
คลิปเมื่อวานเลยพี่แดงตะลึงคลิปเมื่อวาน
ทำไมลงไลฟ์ไวจังนะ
อืม
เฮ้ย
สามหมื่น
ลง ลงขึ้นหนึ่งชั่วโมง
นี่เออ
ไหน
ยังไม่ลงเลย
ออกมาแล้ว
ของใคร
ก็ของตัวนี้ยังไลฟ์อยู่เลย
อ๋อนึกว่าลงตั้งนานแล้วโจ
เออไลฟ์มันทันเด้อ